สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแนนอีกแล้วนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ วันนี้แนนก็จะพามาชวนทำเครื่องดื่มนะคะ ดับกระหายคลายร้อนนะคะ เมนูนี้นะคะก็จะเป็นเมนูใหม่หน่อย หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นหน้านะคะ ก็จะเป็นเมนูนะคะ นมสดมะลิลอดช่องค่ะ ก็จะมีส่วนผสมของน้ำไซรัปลองบีดนะคะ กลิ่นมะลิแล้วก็ลอดช่องนะคะ จะเป็นกึ่งเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แนนจะเติมนมสดไปที่ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ สำหรับสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ นมข้นจืดค่ะ สี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เพิ่มความหอมมันให้กับเครื่องดื่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวหลักของเรานะคะ วันนี้น้องเป็นนางเอกนะคะ ก็จะเป็นไซรัปนะคะ กลิ่นมะลิ เป็นไซรัปดอกไม้นะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมของดอกมะลิอ่อนๆนะ แนนใช้ปริมาณที่ สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ความหวานสามารถปรับเพิ่มรสจากที่ไซรัปได้เลยนะคะ สูตรนี้จะไม่ได้มีส่วนผสมของนมข้นหวานนะคะ สูตรของแนนส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นเมนูนมสดแนนจะใช้ความหวานจากน้ำไซรัปนั้นๆนะคะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ แนนจะเติมลอดช่องนะคะ อันนี้เป็นลอดช่องสำเร็จรูปนะคะ แนนซื้อมาจากเซเว่นนะ เป็น ลอดช่องในน้ำกะทิค่ะ แต่ว่าตักเอาเนื้อลอดช่องมาแยกต่างหากนะคะ แต่เวลาทำขายนะคะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นลอดช่องที่นำมาต้มเอง หรือลอดช่องตามตลาดสดนะคะ ที่เราไปซื้อมาทำของหวาน ตัวนั้นจะได้ต้นทุนที่ถูกกว่านะคะ เติมลอดช่องลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำแข็งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ขอไปเติมน้ำแข็งเพิ่มแป๊บนึง สุดท้ายนะคะ ตกแต่งหน้าด้วยฟองนมนะคะ ฟองนมนุ่มๆ ขาวๆ ค่ะ ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ เมนูนมสดมะลิลอดช่องค่ะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ ก็ต้องคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ใช้หลอดไข่มุกนะ เป็นหลอดดูดตัวใหญ่ เพราะว่าจะได้ดูดเนื้อของท็อปปิ้งลอดช่องได้ค่ะ ขออนุญาตชิมสักครู่นะคะ อารมณ์เหมือนทานเครื่องดื่มกึ่งของหวานไปในตัว เพราะว่าด้วยความที่ผสมท็อปปิ้งเป็นลอดช่องนะคะ ก็จะได้ความมันๆหอมๆ ตามด้วยกลิ่นไซรัปนะคะ อ่อนๆของมะลิของลองบีดนะคะ เข้ากันเป็นอย่างมากนะคะ กลมกล่อม confirm ค่ะ เมนูนมสดมะลินะคะ ส่วนผสมหลักๆนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ รายการค่ะ รายการแรกนะคะ ก็จะเป็นนมสดค่ะ แนนใช้เป็นนมสดพาสเจอร์ไรส์นะคะ ปริมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นนมข้นจืดค่ะ แนนใช้ไปที่ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ส่วนตัวหลักของเราวันนี้ค่ะก็จะเป็นไซรัปมะลินะคะจากทางลองบีชค่ะปริมาณ สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะและส่วนผสมสุดท้ายนะคะก็จะเป็นน้ำแข็งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะและต้นทุนรวมของแนนนะคะต่อหนึ่งแก้วก็จะอยู่ที่ สิบสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ค่ะช่องถัดมานะคะตัวนี้แนนบวกเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของราคาต้นทุนก็จะมีในส่วนของค่าน้ำนะคะค่าไฟค่าเช่าที่ค่าแรงแล้วก็ค่าบรรจุภัณฑ์นะคะราคาก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ดบาทแปดสิบเอ็ดสตางค์นะคะถ้าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะคะราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็จะอยู่ที่ สามสิบห้าบาทหกสิบสามสตางค์ค่ะ สมมุตินะคะว่าแนนขายแก้วละ ยี่สิบห้าบาทนะคะเมนูนี้เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเมนูเย็นนะคะก็จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าบาทนะแก้วไซส์ ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะกำไรที่แนนได้นะคะต่อแก้วก็จะอยู่ที่ เจ็ดบาทค่ะส่วนอีกตัวเลขหนึ่งนะคะถ้าสมมุติว่าขายแก้วละ สามสิบบาทนะคะกำไรที่ได้ต่อแก้วก็จะอยู่ที่ สิบสอง บาทค่ะเมนูเย็นส่วนใหญ่แล้วนะคะก็จะเริ่มต้นที่แก้วละ ยี่สิบห้า บาทหรือว่า สามสิบ บาทนะคะก็ขึ้นอยู่กับทำเลร้านนะคะแล้วก็ค่าเช่าที่ของร้านของเราด้วยนะคะส่วนเมนูนี้นะคะอย่างที่เห็นนะคะว่าแนนจะเพิ่มท็อปปิ้งนะคะก็จะมีลอดช่องนะคะแล้วก็จะเป็นในตัวของฟองนมนะคะส่วนลอดช่องนะคะที่บอกไปว่าซื้อลอดช่องเซเว่นมานะคะต้นทุนจะสูงถ้ากรณีทำขายจริงๆก็แนะนำให้ไปซื้อที่ตลาดค่ะจะได้ราคาที่ถูกนะคะแล้วก็ save ต้นทุนด้วยค่ะปริมาณที่เยอะกว่านี้ในส่วนของฟองนมนะคะเวลาเพิ่มก็อย่าลืมคำนวณในส่วนนี้แยกต่างหากด้วยนะคะส่วนเมนูนมสดเย็นนะคะทั่วไปถ้าเกิดว่าอยากลดต้นทุนนะคะแนนลืมบอกทริคไปนะคะว่าให้ใช้ผงนมสดชงกับน้ำร้อนแทนก็ได้ค่ะถ้าเกิดอยากขายราคาที่ต่ำกว่านี้นะคะก็ใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะคะถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรยังไงนะคะก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแนนจะเข้ามาตอบทุกคำถามแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้วจ้า